กิจการมีประสบการณ์ในสายงานประมาณ สิบแปด ปีนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่วงการธุรกิจขายตรงยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งครับ ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศมากมายหลายประเทศนะครับ ปัจจุบันนะครับท่านได้เข้าสู่ธุรกิจของศรีกรุงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ และที่สำคัญก็คือท่านขึ้นระดับ สอง ภายใน หนึ่ง ปีครับ ปัจจุบันท่านได้เกษียณอายุตัวเองแล้วนะครับ ก็มีรายได้ที่มั่นคงนะครับ สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ครับผม
ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณบุญธรรมเดชหาญระดับตำแหน่ง Diamond Plus ระดับหนึ่งสี่บวกค่ะ
ครับผมนะครับอ่าโอ้โหวันนี้มากันหลายท่านใครมาไกลที่สุดครับวันนี้ พิจิตรใช่ไหมครับได้ข่าวมาจากพิจิตรนะครับมีน้ำท่วมไหมครับพิจิตรครับ <laughs> มีใครมาจากสุโขทัยมีไหมครับ ไม่มีนะครับโอ้โหพวกเราก็อยู่กรุงเทพสบายๆครับวันนี้ผมเนี่ยในฐานะเป็นเจ้าภาพ นะครับก็ต้องขอขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับที่กล่าวให้เกียรติประวัติส่วนตัวนะครับจริงๆประวัติเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยยาวนานนะการที่เรามีประวัติตัวเองประวัติการทำงานประวัติชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวนำมาเล่าต่อมา ส่งต่อให้กับทายาทหรือสมาชิกในบุญเจริญทีมได้รับทราบกันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ผมบุญธรรมเดชหาญตำแหน่ง ไดมอนด์พลัสนะครับทำยอดหนึ่งร้อยล้านผ่านไปแล้วหลายปีแล้วนะนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานกันนะครับฉะนั้นแล้วก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องกล่าวขอบคุณนะครับ ในจอเลยครับท่านประธานผู้ก่อตั้งบุญ ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ท่านประธานของเราก็คือใครครับ ท่านศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับแล้วก็ ประธานบริษัท ศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์นะครับคุณดวงสมรนะครับอรุณสวัสดีแล้วก็รวมถึงประธานกรรมการผู้จัดการของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เรานะครับก็คือคุณนวพรรูปหายไปแล้วเนาะนะครับ อรุณสวัสดีนะครับรวมถึง กรรมการฝ่ายบริหารบริษัทในเครือนะครับก็คือใครครับคุณพงษ์ธวัฒน์ก้าวสัมพันธ์ซึ่งเป็นลูกเขยนะครับของเฮียศรีกรุง ดังนั้นวันนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยครับอย่างน้อยเรามาทำธุรกิจกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยมาหนึ่ง ได้ถึงสามบริษัทอย่างน้อยนะแต่จริงๆมีบริษัทในเครือประมาณเกือบสิบบริษัท นะครับที่สนับสนุนแล้วก็ ทำทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น นะครับมากกว่าสมัยในอดีตของผมนะครับดังนั้นวันนี้อย่างประวัติของผมก็คือทำศรีกรุงโบรกเกอร์จริงๆเนี่ยหนึ่งปีโดยเฉลี่ยนะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปลายปีก่อนที่จะน้ำจะท่วมนี่แหละนะครับเพื่อตัดสินใจทำน้ำท่วมกรุงเทพเดือนตุลา นะครับเพอหลังน้ำท่วมไปครับธุรกิจ ประกันภัยเรา ทำง่ายไหมรถลอยตุ๊บป่องรอเคลมกันเต็มไปหมดเลยก็ทำยากแต่บังเอิญว่างานของศรีกรุงเราไม่ใช่งานขายโดยตรงมันเป็นการสร้างเครือข่ายผู้ใช้นะครับผู้ซื้อใช้ของประกันก็เลยขยายงานอย่างต่อเนื่องนะครับนะอันนั้นก็จึงประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้ก่อตั้งทีมบุญเจริญทีมขึ้นมาซึ่งถือว่าเป็นทีมที่จะขับเคลื่อนสมาชิกในบุญเจริญทีมที่มาหลังๆเนี่ยได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นและก็เป็นเรื่องจริงนับจากมีการก่อตั้งบุญเจริญทีมขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนมกราเนี่ยนะครับโดยคณะผู้ก่อตั้งก็มีผมมีท่านเจริญมีท่านไพโรจน์ปัจจุบันท่านไพโรจน์ก็ตำแหน่งแซงผมไปแล้วครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เห็นว่าคนทำมากได้มากวันนี้ผมดูรายได้ที่ประกาศนะครับสำหรับสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้เนาะจบผมได้อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน มีทีมงานผมอีกท่านหนึ่งสายดอนเมืองนะครับเป็นประธานชุดปัจจุบันของบุญเจริญทีมนะครับพันโทกิตขจรเดชพงศ์ก็มีรายได้ตามตูดผมเลยครับ เก้าหมื่น กว่าอนาคตแซงแน่นอนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงชั้นหลังนะครับวันนี้ก็มาด้วยนะครับไม่ทราบว่าอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าครับเห็นอยู่ด้านล่างนะครับคุณนงนุชเหล็กกล้าก็เป็นชั้นหลังมีรายได้แซงแม่ทีมแซงเขาเรียกว่าทวดทีมเออเราฟังแล้วเป็นไงรู้สึกเป็นไงครับโอ้โหเดี๋ยวเราโดนแซงจริงไหมเราโดนแซงเป็นอะไรไหมครับเป็นเรื่องดีวันนี้โดยธรรมชาติคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับถ้ามีลูกมีหลานที่เรียนเก่งร่ำรวยกว่าเราดีใจใช่ไหมใช่วันนี้เราทำธุรกิจก็เช่นเช่นเดียวกันถ้าธุรกิจนั้นสามารถให้ลูกหลานเราเติบโตแข็งแรงมีรายได้มากขึ้นกว่าเราแสดงว่าธุรกิจเนี้ยน่าทำน่าสนใจคนมาที่หลังมีโอกาสมีความสำเร็จได้มากกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเราจะต้องยินดีนะครับนี่ขอให้ท่านนะมองในมุมบวกให้ได้นะครับเอาละนะครับผมเนี่ยมากล่าวเปิดงานฉะนั้นแล้ววันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับตั้งใจเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวันนี้ให้มากที่สุดรวมถึงเข้าร่วมกิจกรรมถ่ายภาพกับบริษัทดลใจซึ่งวันนี้นะครับมาถ่ายทำให้เราฟรีนะทุกท่านนะครับไม่ได้เสียตังค์เลยปรบมือกับฝ่ายทีมดลใจให้เราหน่อยครับโอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากให้พวกเรานะครับตั้งใจนะครับเรียนรู้พัฒนาตนเองให้ประสบความสำเร็จและเข้าร่วมกิจกรรมของบุญเจริญทีมทุกทุกฟังก์ชันทุกกลุ่มนะครับรวมถึงทุกการสัมมนาต่างๆของบุญเจริญทีมผมเชื่อมั่นว่าวันนี้บุญเจริญทีมในฐานะผู้ก่อตั้งบุญเจริญทีมขึ้นมาแปดปีนะครับประสบความสำเร็จมีทีมงานประสบความสำเร็จมากมายนะครับมีระดับหนึ่งถึงหกสิบกว่าท่าน ในทีมเราถือว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในศรีกรุงโบรกเกอร์มีสมาชิกกว่า สองแสน คน นะครับมีระดับหนึ่งมากที่สุด มีผู้นำที่ประสบความสำเร็จมีรายได้ ติดชาร์ตของบริษัทมากที่สุด ทุกท่านจงภูมิใจกับบุญเจริญทีมนะครับสุดท้ายนี้ครับท่าน Be in the right plan at the right time อยู่ให้ถูกที่และถูกเวลากับศรีกรุงโบรกเกอร์ครับสวัสดีครับ อ่านะครับนะครับก็เขาให้ต่ออีกนิดนึงนะครับอันนี้สบายๆต่อเวลาให้นะครับนะ เอ่อมีคำถามไหมครับวันนี้ ครับมีไหมครับไหนใครมาใหม่มาที่นี่ครั้งแรกเลยห้องนี้ ครับมีนะครับอ่าท่านดาบปิชานะครับ แต่ยกมือค้างเลยครับ หนึ่งสองประมาณสักสิบท่านนะครับสิบท่านนะครับเออใครจะ ยืนขึ้นถามผมได้ไหมครับ นะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับอันนี้ใส่สูทนะครับเขาท่าดีนั่นแหละคุณนะครับไม่ต้องหันไปหาใคร <laughs> เชิญครับเชิญครับ อ่าอ่าได้ครับได้ครับสองท่านเลยครับเชิญครับ
ภูเบศร ปาลสุวรรณ สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
ครับ
นะครับตำแหน่งอะไรครับ ศรีกรุง
หกอยู่ครับ
เป็นหกใช่ไหมครับสมัครนานนะครับ
ครับ ได้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนใช่ไหมครับโอ้โหครับใครเป็นคนแนะนำครับ
อาจารย์ไพโรจน์ครับ
อาจารย์ไพโรจน์อีกแล้วครับโอ้โหปรบมือครับอ่าเชิญคุณผู้หญิงด้านหลังครับ นะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวลำพูนะคะ มาจากปราจีนบุรีนะคะเป็นพนักงานบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลในนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อ
สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนะคะผู้แนะนำเป็นพี่สแตนค่ะ
ครับ
ที่เป็น เอ็ม ซีของเรา
อ๋อที่เป็น เอ็มซี นะครับ
ค่ะ
วันนี้มาไกลเลยมาจากบ้านเมื่อเช้านี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ตื่นตีสี่แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ออกจากบ้านตีห้ามาถึงประมาณเจ็ดโมงสี่สิบค่ะ
โอ้โหเนี่ยสุดยอดมากเลยปัจจุบันอยู่ตำแหน่งไหนในศรีกรุงครับ
อ่าระดับห้าค่ะ
สอบบัตรแล้วเหรอครับ
สอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
สอบกี่ครั้งผ่าน
ครั้งอ่าสองครั้งค่ะ
สองครั้ง
ค่ะ
นะครับครั้งแรกเป็นทำไมถึงไม่ผ่าน
ครั้งแรกทำไมถึงไม่ผ่าน
ได้กี่ข้อ
ครั้งแรกได้ เก้าสิบข้อเต็มยี่สิบ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตกในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ นิดเกี่ยวกับนิติเกี่ยวกับกฎหมายอะค่ะ
อ๋อและครั้งที่สอง
ครั้งที่สองผ่านค่ะ
ได้กี่คะแนนครับ
ได้ ร้อยสิบแปดคะแนนค่ะ
ร้อยสิบแปด
มันมันมีมันมีเกี่ยวกับจรรยาบรรณกับกฎหมาย
ครับ อืม
ค่ะ แล้วก็ความรู้ด้านประกัน
ร้อยสิบแปดมันตกนะ
แต่ว่า
<laughs> มันต้องร้อยสามสิบสองขึ้นถูกไหม
มันมีมันมีภาพรวมแต่หนูไม่ได้รวมข้างบนนะคะแต่หนูแค่สกอร์ร้อยสิบแปด
อ่ะ อ๋อ โอเคเนาะนะขอบคุณมากครับปรบมือครับมาจากปราจีนนะครับ อยู่ใกล้สาขาไหมครับอยู่ในตัวเมืองไหม
ไม่ค่ะ อยู่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่แต่ว่าสาขาปราจีนมันอยู่ในตัว
อ๋อไปไกลอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะในตัวจังหวัด
ไกลอยู่เพราะสามสิบอยู่โซนที่จะมาทางสระแก้วมาทางด้านนี้เนาะทางระยอง
ทางกบินทร์บุรี
กบินทร์บุรีนะครับอืมนะลองแวะสาขาบ้างก็ได้นะอยู่ในตัวเมือง
ใช่ค่ะ
นะครับผู้จัดการภาคก็อยู่นั่นนะคุณเลนะครับเลก็ ห้องประชุมใหญ่มากนะครับเผลอๆจะใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีสัมมนาทุกวันเสาร์อ่ะมีใครครับคนใหม่เมื่อกี้ผมเห็น นะครับ แนะนำตัวเลยครับเชิญครับ ช่วงนี้รอประธานผู้ก่อตั้งศรีกรุงนะครับนะเขาโดนจราจรกักตัวไว้อยู่ครับใบขับขี่ไม่มี
ครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
สุรเดช สวภานะครับผู้แนะนำก็ผบที่บ้านนะครับ
อ๋อนะวันนี้นี่โดนบังคับมาป่ะครับ
ไม่ครับก็ตั้งใจมากับผบที่บ้าน
มาจากที่ไหนครับจังหวัดอะไร
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีช่วงไหนครับฝั่งสามโคกหรือฝั่ง
อ่าลำลูกกาครับ
ลำลูกกา
ครับ
นะครับอ๋อนะครับแล้วแม่เออแม่บ้านเนี่ยผมเห็นมาประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ปัจจุบันทำงานอะไรครับ
อ่าผมรับราชการครับเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ครับ
เฮ้ยนี่ตำรวจมาเยอะนะพวกเราพูดอะไรระวังตัวนิดนึงนะ
เป็นเป็นตำรวจท่องเที่ยวอยู่ที่อ่าในกรุงเทพครับ
อ๋อตำรวจท่องเที่ยว
ครับผม
นะครับปกติตำรวจที่เวลาแม่บ้านไปทำนี่เราเคยเตือนเขาไหม
ไม่ครับ
ว่ามันจะถูกหลอกหรือเปล่า ไม่นะเออนะแล้วมองมุมมองยังไงกับศรีกรุงโบรกเกอร์ครับในมุมมองของตัวเองครับ
ก็เป็นงานที่ท้าทายครับก็
เหรอ
ผมจริงๆอะผมเคยเป็นอ่าตัวแทนของสีน้ำเงินครับแต่ตอนนี้
อ๋อเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ใช่ครับแต่ตอนนี้ปล่อยปล่อยปล่อย
นะครับอ๋อสีน้ำเงินไม่รู้บริษัทอะไรไม่รู้จักนะครับ <laughs> แล้วคิดว่าตัวเองสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมครับในศรีกรุงโบรกเกอร์
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มครับแต่ว่าจะ
มีรหัสหรือยัง
จะจะเริ่ม มีแล้วฮะ
โอ้โหว่าจะบอกรหัสผู้แนะนำซะหน่อยนะครับนะฮะรหัสสี่แปดสองนะทุกท่านนะรหัสผู้แนะนำเนี่ยเอาไปใช้ได้อนุญาตครับไม่สงวนสิทธิ์โอเคเนาะสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมเรียบร้อยครับ
นะ แล้วก็เข้าฟัง conference ไหมติดตาม
ก็ฟังครับเพราะว่าผบฟังก็ฟังกับผบครับ
ในกลุ่ม อ๋อฟังด้วยนะครับฟังด้วยนะครับโอเคมีทายาทกี่คนแล้วครับมีลูกลูกกี่คนมีลูกลูกจริงๆลูกที่ทำเอง
อ่า มีมีทั้งของเขาและของเราด้วยครับ
ครับลูกของเรากี่คนนะ
ของเราสามของเขาสองครับ
โอ้โหนี่ครอบครัวใหญ่นะครับอ่ะปรบมือขอบคุณนะครับนะนะรับราชการนะครับตำรวจวันนี้มีหลายอีกท่านหนึ่งครับผมเห็นมาจากคุณปีชาครับนะครับดาบปีชาเชิญครับนี่ก็เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับอ่านั่นหน่วยสืบนะครับ
สวัสดีครับผมดาบตำรวจปรีชานะครับมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับ ครับ
ก็รู้จักศรีกรุงก็จากเฟซบุ๊กนะครับก็พอดีว่าบุญนำกุศลส่งก็ให้ไปจิ้มที่อาจารย์ไพโรจน์นะครับ
ครับ
ทักท่านอาจารย์ไพโรจน์ไปท่านก็ตอบท่านทักกลับมาแล้วก็แนะนำให้มาอยู่กับทีมของท่านผู้กำกับ
ครับ
กิติกรนะครับ
ครับเราเข้ามาอยู่นานหรือยังครับในศรีกรุงโบรกเกอร์สมัคร
ก็เพิ่งสมัครเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
โอ้เพิ่งเดือนที่แล้วนั่นเองครับสองเดือนนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ได้ศึกษาศรีกรุงบ้างไหมครับ
ก็เข้าฟังอยู่
ติดตาม
เข้ามา
ในมุมเราเราคิดว่าศรีกรุงโบรกเกอร์นี่มันเป็นธุรกิจอะไรยังไง
ก็เป็นธุรกิจที่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับผู้ที่ว่ามีความมุ่งหวังได้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครที่ศึกษาข้อมูลหรือรายละเอียดของศรีกรุงได้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเป็นธุรกิจที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ครับ
ครับผมแล้วทางบ้านเห็นด้วยไหม อันนี้ผบทบมาเปล่า
อันนี้อันนี้ผมผมผมตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับความเด็ดเดี่ยวครับความเด็ดเดี่ยว
แล้ว โอ้โห สุดยอดตบมือให้เลยครับนะนะสุดยอดครับพี่ดาบเรานะครับไม่ต้องปรึกษาใครนะครับนี่คือภาวะผู้นำสูงนะ วันนี้เราเออถ้าเกิดมาแล้วตามเรียกเขาเลยนะนะครับ การทำธุรกิจศรีกรุงเนี่ยมันมีอยู่ สิ่งหนึ่งที่ที่เราจะต้อง บอกตัวเองให้ได้ก็คือเรื่องของ เป้าหมายในชีวิตเรานะครับว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเรานะครับนับจากนี้ไปนะนะครับนับจากนี้ไป เมื่อใดก็ตามที่เราไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ย มันจะไม่มีแรงขับเคลื่อนจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะสมมุติถ้าเรามีเป้าหมายที่จะ เริ่มต้นจาก มีใครคนโสดไหมในนี้เออลืมถาม มีมีไหมยกมือหน่อยครับโสด <laughs> พี่ พี่เพชรนี่ไม่ต้องโสดนะครับ <laughs> มีไหมที่ยังไม่มีคู่ชีวิตอ่านะครับยังไม่มีไม่มีใช่ไหมอ่าแสดงว่าท่านผ่านมีคู่ชีวิต แปลว่าเราจะต้องหลังจากมีคู่ชีวิตมันจะต้องมีเขาเรียกว่า จุดร่วม เมื่อใดก็ตามถ้าเรามีคู่เนี่ยแล้วเราไม่มีจุดร่วมของชีวิตเนี่ย นะครับก็คือเป้าหมายร่วมกันเนี่ย นะครับ มันจะไปต่อยาก มันจะเกิดความขัดแย้ง งั้นวันที่ต้องหาก็เรียกว่าแสวงจุดร่วมแสวงจุดต่างงั้นเมื่อมีเป้าหมายร่วมแล้วทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จมันจะอยู่ได้ต่อ นี่หลักการง่ายๆนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอ่ะนะครับน่าจะได้เวลาพร้อมแล้วนะครับก็อยากให้ท่านนะครับพบกับ ประธานผู้ก่อตั้งบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญส่งไมค์ให้กับพิธีกรเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ